ช่วงนี้ก็ดูลาบูกี้กันไปก่อนเนาะทุกคน ความน่ารักของลาบูกี้ เพราะว่าคนพี่อ่ะน้องช่วงนี้พักไงน้องไม่ได้มีงานอะไรอย่างเงี้ย ก็พักผ่อนไปไปโอดิโอ ก็ทำบุญธนดลน่าจะไปคุยงาน เห็นลง story นะคะ น้องอาจจะไปคุยหรือไปเรียนอะไรหรือมีอะไรนั่นแหละธนดล ส่วนไปไปโอดิโอเราเห็นลง story ว่าไปทำบุญเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยความน่ารักของเธอว่างอะเนาะ เราก็ดูลาบูกี้กันไปก่อน เดี๋ยวน้องก็มีงานทุกคน เดี๋ยววันสองวันเนี้ยน้องก็มีงานแล้ว เราก็ได้เห็นเขาแล้ว แต่เขาก็อัปเดตเขาให้ดูเรื่อยๆแหละ ที่เขาทำอะไรมั่ง ไปไปโอดิโอ ไปวัดไปธนาดลไปคุยงานคุยอะไรก็ว่ากันไปน้องอัปเดตให้รู้ดู นี่ๆหน่อยๆไม่แน่นะเย็นเนี้ย ไปไปโอดิโออาจจะไลฟ์ให้พวกเราดูก็ได้ จะได้ไม่เหงาเนาะ ช่วงนี้ดูลาบูกี้ไปก่อนลาบูกี้ดูผอมไปเลยอะทุกคนน้องไม่สบายเป็นโควิดกับคุณแม่ อุ้ยพูดได้ไหมเนี่ย นั่นแหละ น้องไม่สบาย น่ารักอะกินเก่ง
ไม่ลงแล้ว
อืม
เพราะแกเหมือนแบบ แกจะอยู่แต่โรงพยาบาลอะไรเงี้ย คราวนี้แกมาลงให้เราแกก็แบบเอ็นดูเราไงที่รักก็เลย
เออดีนะดี
พาแกไปแบบ
ดีดีดี
ไป แล้วเดี๋ยวเย็นนี้น้องต้องเข้า น้องต้องไปโรงพยาบาล คราวนี้
อืม
เย็นนี้น้องไปโรงพยาบาล
เอ๊ะทำไมมันแน่นเกินไปอ่ะ
เดี๋ยวน้องให้ฝ้าย เดี๋ยวน้องให้ฝ้ายพาไปโรงพยาบาลพี่จะได้รับลูกแล้วก็พาไปทำเล็บ
โอเคโอเคได้
แล้วเดี๋ยวน้องเสร็จจากโรงพยาบาลก็ค่อยไปเจอกันที่ร้านเล็บ
อืม
กี้หา กี้อยู่กับยายที่บ้านนะลูกนะ เดี๋ยวให้ยายอยู่เป็นเพื่อนกี้ดีกว่า ถ้าหมอให้แอดมิดน้องก็จะไม่แอดมิด <laughs> จะสู้ต่อ
เออ
แต่เมื่อวานมันเหมือนไม่ไหวจริงๆ ที่รักมันอาเจียนเราก็แบบหมดแรง
แล้ว เดี๋ยวเรา ก็ต้องบอกหมอนะว่าเป็นอะไรเนี่ย มันเกี่ยวไหม นี่ทำไมมันรัดกี้จังเลย
น้องว่าน้องเป็นลองโควิด แต่ที่เลือดออกนี่ไม่รู้ไงว่าเป็นอะไร แต่ตอนนี้ ดีขึ้นนะ เลือดเริ่มหยุด
อืม
ขอบคุณพี่ชัยนิสนะคะ ขอบคุณคุณเอื้อยค่ะ นี่เราเหมือนแบบว่าอยู่ในครอบครัวเดียวกัน <laughs> พี่ต้องรับรู้หมดทุกอย่างอ้าวแล้วเรายื่นไม่ได้อะฮะ
สงสารกี้เขารัดอันนี้มัน แน่นมาก เออมัน
มันต้องมีอะไรผิดพลาด
ใช่มันอะไรมัน
พี่แต๊กแต๊กสวัสดีค่ะ วันนี้พี่แต๊กแต๊กได้ดูกี้แล้วนะคะ พี่ปิวปิวสวัสดีค่ะ ขอหัวใจกี้ด้วยนะคะ วันนี้อาจจะได้ไลฟ์อีกทีตอนค่ำๆเลยนะคะ เพราะว่า
อ๋อไงเสีย
เดี๋ยวน้ำหวาน ถ้าเกิดไม่นอนโรงพยาบาลนะคะ จะมาไลฟ์แต่คิดว่าไม่นอนนะคะ จะสู้ต่อ กี้ก็หม่ำพ่อก็ทำ
เออ
กี้ก็มุ่งมั่นมาก ไม่สนหรอกพ่อทำอะไร
เออ
ขอบคุณค่ะ พี่วิ
เออพอดีแหละ
พี่เดซี่คือตอนที่ลูก้ากับมาโก้ไปร้านทำเล็บน้ำหวานน่าจะต้องไปโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวดูว่าถ้าเกิดพี่ต้าอยู่ด้วยเดี๋ยวให้พี่ต้าช่วยไลฟ์ผ่าน TikTok และบุกี้ให้นะคะ ขอบคุณแม่วันนะคะ แม่หวานหรือแม่วันนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ต้าเลี้ยงลูกได้น่ารักมาก
คุณน้ำหวานบ่นบอกว่าถังขยะแบตหมดทั้งบ้าน
แล้วนี่เอาหัวถังขยะขึ้น
มันเป็นแค่ฝามันนะมันไม่นั่น
มันก็ไม่อันนี้มัน
หรอก
ที่วางอาหารที่รัก
ว่า
โธ่
เออเดี๋ยวนี้ต้องมานั่งชาร์จถังขยะเนาะ
ไม่ทำไมมันไม่มีแบบใส่ถ่านนะคะ เราน่าจะทำแบบใส่ถ่าน
อันนี้มันไม่มีใส่ถ่านเป็นแบบชาร์จจริงๆแบบใส่ถ่านจะง่ายกว่านะ
ใส่ถ่านจะดีกว่า เปลี่ยนไหมคะ เดี๋ยวน้องหาเปลี่ยน นี่น้องซื้อมาเพิ่มถังขยะน้องก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนด้วย
เนี่ยมันไม่มีถ่านให้ใส่
อ้าว มันเป็นที่ใส่ถ่านไม่ใช่เหรอ
มันแต่มันไม่ได้มีขั้วถ่านไง มันเป็นถ่านชาร์จ พอชาร์จเสร็จปุ๊บมันเป็นหัวอย่างเงี้ยก็หาหัวไม่เจออีก <laughs> so hard
ขวัญขวัญ
ไม่
ขวัญ
ขวานขวาน
ขวัญโทรบอกฝ้ายหน่อยว่า 11 โมงเดี๋ยวให้ฝ้ายมาที่นี่หน่อยเดี๋ยวให้ช่วยขับรถไป กล้วยกี้ยังไม่สุกเลยฮับกี้ได้กล้วยจากสวนมาฮับ
อืม
กล้วยกี้ยังไม่สุกเลยฮับป้าฮับ
พี่ชอบ
ป้าต้องนั่งใกล้ๆกี้หน่อยฮับ
พี่ชอบกินทุกอย่างนะฮะที่เป็นผลไม้เนาะนะพี่เนาะ อืม
ป้านั่งใกล้กี้อีกนิดเอากี้เลื่อนไล่อีกนิดนะคะ <coughs> น้องพลอย น้องพลอยผู้ประสบภัยเหมือนกัน
น้องบอยก็ป่วยอีก
น้องพลอยก็ป่วยแต่น้องพลอยดีเร็วกว่าน้องเยอะเลยเพราะน้องพลอยให้ยาไงทาง
อืม
สายน้ำเกลือเลยแต่น้องให้นมหมอไม่ให้ ก็เลยต้อง อะไรก็ไม่รู้อยู่อย่างนี้ น้าพลอยคิดถึงกี้ฮับไหมฮับ น้องพลอยผู้ประสบภัยผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกัน แต่น้องพลอยดีขึ้น คือที่เขาบอกไงฮะที่รักคุณหมอบอกว่า ไม่งั้นเขาก็ต้องให้ยาน้องทางสายน้ำเกลือใช่ไหมเพราะให้ยากินอันตรายกว่ามันจะออกกับน้ำนมเยอะกว่า
อืม
แต่ถ้าเลือกได้หมอจะไม่ให้
อืม อืม
ก็ให้อดทนหน่อยแต่น้องพลอยได้ตั้งสี่ห้าโดส
อ๋อก็ดี
น้องพลอยก็ฟื้นร่างขึ้นมาน้องก็ยัง
สบายกว่า อืม
งอมอยู่เลย
อืมพี่ต้องกินนม
กี้ทำอะไรกับป๊าป๊า
พี่เลย
กี้ทำอะไร
เข้าไปในปากแบบเต็มปากด้วย <laughs> ซูมซูม
กี้ทำอะไร
มันเต็มปากไปหมด
รอให้น้ำย่อยก่อนให้น้ำลายย่อยอาหารก่อนอมก่อน น้องพลอยกี้ตลกมากเลยอ่ะน้องพลอยเมื่อกี้กี้ทำอะไรไม่รู้ อ๋อกี้อาด้วย อ้าวป๊าป๊าก็ไม่เอาไปใกล้ๆกี้เหรอฮะ